ผัดกันเมื่อกี้เซตให้วันนี้เซตให้เบกกี้ด้วยอ่า ให้หนูทำคนเดียวเลยลูก เพราะว่าหรือว่าเค้กอันนี้ใครอยากได้ฝีมือโซไหม แกเงียบสุดๆเบกกี้ไม่น่าถามเลยเมื่อกี้พี่โซไม่น่าถามเลยอะไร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  เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลยอะไรนะ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นเลยโอเคโอเค เธอ ยังไม่เริ่มเลยตอนนี้กระดาษตอนนี้แล้วอะไรไม่ทราบว้าย ตายแล้ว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  เบกกี้ไม่เป็นไรลูกเบกกี้เก่งมาก เบกกี้เก่งมากไปคนดี เออ โอเค เดี๋ยวค่อยเอาลงนะเดี๋ยวค่อยสวยนะเดี๋ยวค่อยสวย ตอนนี้สวยไหม เบกกี้เก่งไหม เออตอนนี้คนที่เดินอยู่ข้างนอกงงละว่าเออเราทำอะไรกันอยู่นะคะอ่าหนูจะเขียนคำว่าอะไรคนดี
เส้นตรง
จะเขียนเส้นตรง ตัว บี ตัว อี ก <laughs> างขาลูกสาวกางขาเลยกลัวล้ม อะไรอันนี้ ช่วยด้วย อ้าวไม่ อันนี้คืออะไรคะทุกคน สวยมากถูกต้องถูกต้อง เหนื่อยนะเหนื่อยนะ หนูเขียนคำว่าอะไร <laughs> ขนาดมองตรงๆยังมองไม่ หนูเขียนคำว่าอะไรลูก
ปีไหม
อ่า
แบบเป็นของหนูไหม
ดีไหม เป็นของหนูได้ไหม ให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คุณพี่เขาทำการซูมคำว่าบีไมให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันตรงนี้ นะคะ ไม่ อันจริงสวยกว่าเบนที่บอกว่าอันจริงสวยกว่าฉะนั้นอยากได้พี่ๆทุกคนเนี่ยเดี๋ยวได้แบบว่าขึ้นมารับกับมือตรงนี้เลยหนูอยากตกแต่งอะไรเพิ่มไหมคะตรงนี้มีแบบนี้ด้วยมุกไข่มุกมีอะไร อ่า Maybelline New York เออเออ เขามีลูกเล่นนะคะ เออ
เช่นนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือลิปลิปค่ะลิปค่ะพอดีใช่ เออ นี่ไงเห็นไหมล่ะ เบกกี้รสมาก ว้าว สวยไหม
ไม่ทำอะไรแล้วสวยแล้ว
เออ หนูอยากแต่งอันนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งไหม อันนี้อันนี้แต่งให้ ให้ Maybelline ให้ทางคุณพี่ Maybelline เขาเอากลับบ้านไปเลย ทีมงานท่านผู้บริหารของเรา จะได้รับเค้กก้อนนี้กลับบ้านไปอ่า ยังยังเลยยังไม่ได้บีบเลยเมื่อกี้